นี่ก็มาดูนะครับ พามาเยี่ยม พามาคารวะหลวงปู่นะครับหลวงปู่ ศิลานะครับวันนี้ก็ขนาดวันราชการนะครับเนี่ย ไม่ใช่วันหยุดนะครับ วันธรรมดานะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ฝ่ายสร้างก็สร้างไปนะครับ กำลังก่อสร้าง นะครับ ดูนะครับการเปลี่ยนแปลงนะครับด้วยจิตศรัทธาของคนนะครับของชาวพุทธนะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงในธรรมอุทยาน วันนี้เรามาดูที่พามาดูที่ธรรมอุทยาน มีที่จอดรถฟรีนะครับแต่เมื่อกี้เนี่ยก็จะจ่ายไปแล้ว40 บาท <laughs> อันนี้เป็นหัวระฆังนะ โอ้หัวระฆังทำใหม่ครับสวยมากครับ หอระฆัง ทำเพิ่งเสร็จ โอ้มามีการเปลี่ยนแปลง ครับมาดูครับซุ้มประตู ให้ดูซุ้มประตูใหม่ครับโอ้ยสวยงามอลังการมาก นะครับซุ้มประตูใหม่ครับสวยงามมาก กำลังสร้างครับสร้างเสร็จนี่คงจะสวยงามมากธรรมอุทยาน ธรรมอุทยานโอ้ โห การเปลี่ยนแปลงแต่ละครั้งนะครับ ก่อสร้างกำลังสร้างครับ ด้วยแรงศรัทธาครับจะสร้างไปเรื่อยๆครับ โอ้โหครับ กำลังสร้างแล้ว
เฮ้ยเพิ่นศักดิ์สิทธิ์พ่อใหญ่เอ้ย
โอ้ศาลาตรงนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ย โอ้โห ที่พักสร้างเหมือนกับเนรมิตครับ นี่เป็นธรรมอุทยานนะ นะครับเนี่ย ในช่วงนี้ก็ช่วงเที่ยงแล้วคนก็ ทยอยเข้าทยอยออก นะครับนี่เป็นความเป็นที่พึ่งนะ ที่พึ่งทางใจของชาวพุทธ แล้วนี่ก็เป็นองค์พญานาคนะครับ นาคเขียว ขาวนะครับ มาดูตรงนี้ครับด้านข้าง
ยังคิดว่าหัดแขนมัน ดึงขึ้นไปไหม
เดี๋ยวเอาขึ้นไปพุ่น
พ่อครับพ่อดูป้ายด้วยนะครับ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ